สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายใสหดต้นมะพร้าวเช่นเคยล่ะพี่น้อง นะ ต้นมะพร้าว บ่ทันได้ใหญ่ดอกต้นซ้ำนี่ต้องให้น้ำเขาหน้าแล้งพี่น้อง ต้นมะพร้าวพี่น้อง น้ำในคลองพี่น้องเอ้ย ให้ความชุ่มชื้น เอ้ย หดจังสิล่ะ เป็นแถวเป็นแถวไปพี่น้องต้นมะพร้าวกำลัง ต้น ต้นกล้วยแน่ หดต้นกล้วยแน่ต้นมะพร้าวแน่จ้ะพี่น้อง น้ำในคลองนี่ล่ะ ว่าท่านน่ะวางท่อ พี วี ซี มีแต่ท่อมีตั้งแต่วางสาย พี อี แต่ว่ากะ ยามเฮาตัดหญ้าให้งัวคัน คันตัด คันไปตัดสายยางน่ะพี่น้อง เดี๋ยวต่อใหม่อยู่เรื่อย ท่อ พี อี ก็ได้พอได้เอาลงดิน หดต้นมะพร้าวพี่น้องตื่นขึ้นบ่แล้วง่ายดอกพุ่นละสิบโมง สิบโมงครึ่งพุ่นละค่ะ หดต้นไม้ต้นตอก ต้นละมื้อละเว้น หดหญ้าก่อน ต้นกล้วยโอ้ยพี่น้องตักหดเอา น้ำในคลอง บางมื้อก็เว้นมื้อหดเอาพี่น้องบางทีก็ได้ สองมื้อหดเทื่อนึงบางทีก็เว้นมื้อหด หญ้านำหมู่นี้ก็ต้องหด ไว้งัว ต้นไม้ต้นตอก สาด ต่างออกกำลังกายพี่น้องยามมื้อเช้าต่างออกกำลังกาย รดน้ำ รดน้ำมะพร้าวกล้วย